ครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับทีมงานโกโก้คูเมืองนะครับผมได้มา เก็บลูกโกโก้นะครับผมอยู่ที่สวนชำนินะครับผม อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม เจ้าของสวนนะครับไม่อยู่นะครับผม ไปทำงานต่างประเทศนะครับผมก็เลยได้พากันมาเก็บ ผลผลิตเองนะครับผม นี่นะครับ สวนโกโก้ แซม สวนยางพารานะครับผม อายุสี่ปีนะครับผม นี่ครับวันนี้วันที่ สิบสองนะครับผม มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม ทีมงานโกโก้คูเมืองก็ได้มาเก็บโกโก้นะครับผมที่บ้านลงสูงครับ ตำบลชำนิอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม นี่ครับมดแดงครับผมเยอะมากเลยครับผม ท่านใดที่สนใจจะมาแหย่ไข่มดแดงนะครับผมผมแนะนำเลยนะครับผม มดแดงเยอะมากๆเลยนะครับผมนี่นะครับรัง นะครับ เป็นอุปสรรคในการเก็บผลโกโก้เป็นอย่างมากเลยนะครับผมตอนนี้ นี่นะครับ ลูกโกโก้ก็สุกเยอะพอสมควรนะครับผมแต่ว่ามดแดงครับผมเป็นอุปสรรคนะครับผมเข้าไปตัดยากมากนะครับ ตอนนี้ก็พยายาม กับทีมงานสองคนนะครับผม นี่ครับ ทีมงาน ของเรา โอเคครับ ครับผม เก็บลูกไปแต่งกิ่งไปด้วยนะครับผม นี่นะครับ โอ้รังมดแดง ต้องระวังด้วยนะครับผมรังมดแดง ก็ส่วนใหญ่ก็เนี่ยครับกำลังเขียวนะครับ ส่วนลูกที่สุกแบบจนแก่จัดแบบกำลังจะเหี่ยวก็มีนะครับผม น่าเสียดายนะครับผมเพราะว่าคุณ สมยศไม่ได้ อยู่ดูแลนะครับเพราะว่าตอนนี้ได้ ไปทำงานที่ต่างประเทศนะครับผม นะครับเป็นวิศวกรนะครับ แต่โกโก้ก็ ดกอยู่นะครับ